ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ พี่น้องมื้อนี้จะมีแนวทางของเลขหลานสาวของคุณยายหนูหรือว่าเอ่อเลขหลานสาวงวดวังหนึ่งหันเนาะค่ะพี่น้องเข้าสามตัวตรงๆเลยได้ยินว่าหลานสาวเพิ่นฝันแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นหังบ่เว้าเพิ่นบ่กล้าเว้านะคะ เพิ่นจะให้ยายเพิ่นเว้าพี่น้อง ยายเพิ่นก็คือคุณแม่หนูนี่ล่ะค่ะยายเพิ่นงวดบางหันเสียดายสามโตเพิ่นว่า แต่เขาก็ได้อยู่นะคะ แต่เพิ่นว่าบ่ได้แต่เพิ่นแต่ว่าหลานเพิ่นได้อยู่นะคะเฮาก็ไปถามกันเลยนะคะว่าเป็นโตใดได้โตหรือว่าเป็นปัญหานะคะ ไปหากันเลยค่ะ ไปตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ คุณยายหนูมาอีกคือโค้งสุดท้ายละไปบัดนี้
จ้ะ
เป็นโค้งสุดท้ายละเนาะงวดวังหันน่ะคือได้ยินว่าหลานเจ้าน่ะ ฝันได้สามตัวตรงๆเลย
จ้ะ เพิ่นมาบอก ฝันว่ายายมาบอก
อืม ค่ะ
เขาก็เลยพากันตีเอา แต่ว่ามันฝันว่าเพิ่นมาบอกเป็นตัวอยู่ มัน มันเลยเหลียวเห็นเป็นตัวมืดมืดดำดำมันว่า
อืมค่ะ
มันเลยว่าอันดำดำนั่นเป็นศูนย์ ผู้หน้าเพิ่นเลยว่าเป็นหนึ่งว่าซั้น
อืมค่ะ
สามตัวน่ะ มันเลยเอาศูนย์ใส่ตัวข้างหน้าอีหนึ่งนั่น มันเลยได้โตดเลย
ค่ะ เออ
สามตัวเลย บัดงวดนี้ก็มาอีกแล้วค่ะนี่ ฝันว่าเขาเจ้ามาเอิ้นบอก เนี่ย
อืม
ว่าเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นติกับเก้า เจ็ดหมื่นเก้าว่าซั้นว่า มันก็เลย
อืม
ว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเลยคือเก่านั่นล่ะ
เฮาเกี่ยววนเอาเนาะ
จ้ะ เราก็เกี่ยววนเอาเด้อค่ะเด้อ เราก็นี่ล่ะเขาก็
ฝันว่าเอาอีหยังมาให้ก็ล่ะ
อัน อันงวดอันนี้นี่ ที่ว่าเอิ้นมาบอกนี่แม่นมื้อหว่างอาทิตย์ว่างหั้น
ค่ะ
ที่ว่าฝันว่าเพิ่นเอาเอิ้นมาให้เนี่ย มันก็เลยมาเฮ็ดไว้ บัดนี้เลยมาฝันอีกเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ว่าเขาเจ้าเอา มีผู้หญิงกับเอื้อยกับอ้ายมันนั่นล่ะ ว่าเขาเจ้ากลับคืนมาอยู่นำกันคือเก่ามาแต่งงานกันใหม่ว่าซั้น เอาพวงมาลัยมาให้สี่พวง
อืม
เอาแหวนมาสองวง
ค่ะ
มันเลยว่ายายตีให้แหน่ ตีว่าจั่งใดว่าซั้นว่า
อืม
ผู้ยายเลยว่า มันได้สี่พวง ก็บัดนี้เขาน่ะเป็นผู้ชาย ผู้ชายกับแม่หญิง ผัวกับเมียเคยเอากันมาแล้ว เลิกรากันไปมาแต่งงานกันใหม่
อืม
มันก็ยายเลยว่า ผู้ชายก็เป็นนามห้านามหก แม่หญิงก็สี่อยู่แล้ว พวงมาลัยก็สี่พวง
ค่ะ
แหวนก็สองวง ผู้ยายเลยว่าตีเอาสามตัวเด้อล่ะ
อืม
พี่น้องเข้าใจบ่
แหวน แหวน
จ้ะแหวนสองวง
แหวนสองวง
ค่ะ
แหวนสองวงมันเป็นศูนย์ก็ได้
แม่น แม่น มันเป็นศูนย์
หรือว่าจะเป็นสองศูนย์ก็ได้แม่นบ่
แม่น จ้ะ แต่ว่า
จังแอดตีดินี่
ผู้ชายเขาเอาพวงมาลัยให้เดะก็สี่พวงเด้อค่ะ
ค่ะ
พวงมาลัยสี่พวง พวงยาว
ค่ะ
บัดนี้ คู่บ่าวสาวคู่นี้นี่เขาเคยแต่งงานกันมาเที่ยหนึ่งแล้ว บัดนี้เขากลับคืนมาอยู่นำกันมาแต่งงานกันใหม่
ค่ะ
ความหมายเขาว่า
อืม
ในความฝันนั่น
จ้ะ
ผู้ยายเลยตีให้ว่าผู้ชายนั่นนำห้านำหกก็ได้
ค่ะ
บัดนี้ผู้หญิงนี่เป็นสี่อยู่แล้ว อั่นพวงมาลัยนั่นก็สี่อยู่แล้ว
ค่ะ
สี่สองเป็นแปดบ่ลูกหลาคันก็เลยว่าจั่งซี้ รึสิเอาสี่ซื่อซื่อก็ได้ เอาเก้าสี่รึสิเอาหกสี่ผู้ยายว่าให้
อืม
เพราะว่ามันนำห้านำหกผู้ชายน่ะรึสิเอาห้าก็บอกว่าจั่งซี้อยู่
อืม
ก็แล้วแต่เราสิตีเอา เพราะว่าเขาน่ะเอาพวงมาลัยมาให้สี่พวงวางไว้แหวนสองวง
จ้ะสี่มันมาแล้ว
จ้ะสี่มันมาวางไว้แล้วนี่ใส่ถาดพร้อมเรียบร้อยรึสิเอาสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
รึสิเอาสี่สอง
อืม
อืมผู้หญิงนี่ที่มาแต่งงานใหม่นี่กลับคืนมานี่ก็แม่นเป็นผู้หญิงคือเก่านี่จ้ะ
อืม สี่ศูนย์ สี่สอง
แม่นสี่ศูนย์สี่สองคันสิให้ยายตีนั่นยายสิตี
อืม แหวนสองวงแม่นบ่
แม่นค่ะแม่น
สองวงก็เอาสองศูนย์นำแหน่เอา
ติเอาสองศูนย์เอาเลขสามตัวบ่
สามตัวตัวใด
สองอันอันนั้นสองแหวนนั่นสองวงนั่นสองบัดนี้ผู้ชายน่ะนำห้าผู้หญิงน่ะนำอั่นสี่
จ้ะ อืม
ห้า
เป็นสอง
สองห้าสี่
ห้า สี่บ่
จ้ะ
สอง
ห้าสี่
ห้าสี่ เอาห้าสี่ก็สิบ่เอาอีกติหั่นน่ะ
แม่น หือก็เอาตั่วเพราะว่ามันได้แล้วเดะนั่นแหมสองสี่สี่สองก็ได้แล้วเหลือตั้งแต่อั่นห้าสองกับอั่นสี่ห้าเท่านั้นตั่ว
หือ อืม
คันสิให้ตีเดะคัน
มันก็จะเป็นหลายตัวอยู่แล้ว
แม่นมันสิเป็นหลายตัวเดะคันตี อาซั้นสิได้ว่าให้ตีเอาสิว่าติ
พู้นน่ะ <laughs> หลายตัว
เพราะว่าเขาฝันว่าจั่งซั้นเพราะว่าเพิ่นมาบอกแล้วเดะเพิ่นมาบอกแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม ที่จริงแล้วอืม
จ้ะเพิ่นมาบอกแล้ว
ที่จริงแล้ว อัน ที่จริงแล้วนี่บ่ต้องไปตีหลายตัว
แม่น
สี่กับสองกับศูนย์เท่านั้น
อา
ทางข่อยนี่สิตีแบบนี้เนาะทางแอดเนาะ
อาๆ
แอดจะตีแค่แหวไอ้ผู้ไอ้พวงมาลัยสี่พวงกับสี่
แม่น
แหวนสองวง
จ้ะ
ก็เอาแค่สี่สองกับสองศูนย์
เพราะว่าเอามาใส่พาน
สิว่าจั่งใดกับสี่ศูนย์
พานก็เป็นสี่
อืม คันคันตีไปหลายมันสิหลายไหม
แม่น
นี่ฮะ เอาพี่น้อง
พานก็เป็นสี่เดะ
เออถ้าเป็นสี่มันก็เข้ากับกับสี่อยู่แล้ว
แม่น แม่น คันตีบ่แยกออกนี่คือเขาเจ้าเอาสามตัวนี้จั่งซี้อยู่แล้วแหม
อืม
เขาเจ้าไปเอาเฮ็ดหางไปเลย เขาเจ้าเอิ้น
เอา
เขาเล่นสามหางเนี่ย
อืมสามหาง
รวดไปจั่งซี้คือไปซื้อเอาเดียวนี่บ่ได้ไปมาแยกจั่งซี้เดะ
อืม
ซุมเล่นสามหางเลข มันสามตัวอยู่แล้วแหม
แต่ว่าอันมันมันสามตัวเฮาก็ก็เอาไว้อยู่
จ้ะ
สองห้าสี่
แม่น
เฮาแยกออกมาก็เลยเป็นสองห้าห้าสี่
แม่น
แต่ว่าตีแหวนนี่ก็เลยตีสี่เออก็เลยตีสองศูนย์แม่แม่นบ่แหวนสองวง
จ้ะ แม่น
มันเป็นม่นๆก็เลยตีสองศูนย์นะคะ ของแอดตีตีแล้วก็ก็สี่สองนี่คือพวงมาลัยสี่พวง แหวนสองวงก็เลยเอาสี่สองไว้ให้แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เออ พวงมาลัยสี่บัดนี้กับเอ่อแหวนนี่มันเป็นเลขศูนย์มันเป็นศูนย์ก็เลยเอาสี่ศูนย์ไว้นำนี่ล่ะ
จ้ะ
แม่หนูสิวางใดตัวนี้คือตัวความฝันใดตัวเนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะนี่ อันนี้เพิ่นมาบอกนี่เป็นตัว
ฝัน
นี่ให้เขา
ได้ตัวเลยนี่
ให้
คือตัวนี้
จ้ะ
พี่น้องก็ฟังแม่หนูนำเด้อค่ะเด้อแล้วก็ตีเอาเด้อค่ะเด้อตัวนี้คือเพิ่นฝันได้นี่
แม่น
ฝันได้ตัว อันนี้เป็นปัญหา
แม่น บัดมื้อรุ่นมาอีกเด้อค่ะนี่
อืม
มาฝันเมื่อคืนนี้นี่
อืม
มันสิไปอันสุดท้าย เพราะว่าอันนี้เพิ่นมาให้ไว้แล้วนี่ เพิ่นมาเอิ้นบอก
อืม โอ้ย อันนี้ปัญปัญหาเด้นี่
แม่น อันนี้เป็นปัญหา
ปัญหา
สามตัวนี่เป็นปัญหา
มันก็เลยสิเป็นหลายตัวอยู่กับใส่วิจารณญาณเอาเด้อค่ะเด้อ
จ้ะ
เอฟ ซี ก็เลย เป็นความฝันของหลานเพิ่นนี่คือคืนแรกฝันได้ตัวนะคะเจ็ดเก้าศูนย์เฮาก็เลยแยกแยะออกมาเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ
แม่นค่ะแม่น
เพราะว่าฝันว่ามีคนเอาอีหยังมาให้เจ็ดหมื่นเก้าเนาะพี่น้องเก้าพันบ่
แม่นจ้ะเก้าพัน
เออ แต่กับบัดนี้คืนต่อมาอีกก็เลยมาฝันเป็นปัญหาว่ามีผู้หญิงสี่คนเฮิมผู้หญิงกับผู้ชายสี่คนแม่นบ่แต่งงานกันแล้วแต่กี้ก็เลยหย่าเลยมาแต่งใหม่แม่นบ่
แม่นจ้ะ แม่น
ก็เลยอ่ามาตีเอาสองห้าสี่บาดนี้ก็เลยว่าพวงมาลัยสี่พวงก็เลยตี มันเป็นกลมๆอยู่แล้วก็เลยตีสี่ศูนย์เนาะค่ะเอาง่ายๆเนาะกับว่ามีแหวนสองวงเนาะค่ะก็เลยตีสี่สองสองศูนย์นะคะสองห้าห้าสี่แยกแยะออกมาจากเลขสามตัวเด้อค่ะพี่น้องอ้าวค่ะ ก็จะสรุปนะคะคลิปของเป็นเลขหลานของแม่หนูนะคะ เป็นเลขหลานของแม่หนู นี่แหละค่ะ มันจะเป็นจังใดกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใด มันจะเป็นหลายตัวเฮาก็เอาตัวที่มักตัวที่ใช่นะคะ ผู้ใดว่าถือกันกับของเจ้าของก็จังเอานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็ขอเป็นแค่แนวทางให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด ค่ะ ขอให้โชคให้หมานนำกันนะคะโค้งสุดท้ายของคุณยายหนูนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณคุณแม่หนูนะคะอ่ะคลิปนี้ก็ขอให้โชคให้หมานนำกันค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ